แม่เหล็กแบบไหนที่สามารถใช้กับงานมุ้งลวดได้บ้าง สวัสดีครับผมปักสุภกิจจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าแม่เหล็กที่ใช้สำหรับงานมุ้งลวดนะครับมีแบบไหนกันบ้างนะครับ จริงๆโดยรวมนะครับแม่เหล็กที่เราใช้นะครับมีอยู่4ชนิดนะครับมาดูที่ชนิดแรกกันก่อนเลยนะครับชนิดแรกเลยนะครับก็คือแม่เหล็กสำหรับติดมุ้งลวดบานเลื่อนนะครับซึ่งโดยปกตินะครับเราจะติดอยู่ที่กึ่งกลางของมุ้งลวดบานเลื่อนนะครับ ส่วนแม่เหล็กชนิดที่2นะครับเป็นแม่เหล็กสำหรับหน้าต่างบานเปิดนะครับหรือว่ามุ้งฟิกบานเปิดนะครับที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับซึ่งแม่เหล็กชนิดนี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยจะมีตัว cover เนี่ยทำมาจากพลาสติกนะครับ ซึ่งจะให้แรงดูดที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับบานที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยครับหากมีการกระแทกนะครับแม่เหล็กชนิดนี้ก็จะสามารถแตกได้นะครับส่วนแม่เหล็กชนิดที่3นะครับก็เป็นแม่เหล็กสำหรับบานเปิดนะครับแต่เป็นบานเปิดขนาดใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นประตูนะครับหรือว่าบานฟิกที่มีขนาดใหญ่นะครับซึ่งเจ้าแม่เหล็กชนิดที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็นแม่เหล็กที่มีตัว cover เนี่ยครับทำมาจากโลหะนะครับซึ่งข้อดีของแม่เหล็กประเภทนี้นะครับก็คือจะสามารถดูดได้แรงนะครับสามารถจะรองรับบานที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่ cover เนี่ยเป็นโลหะนะครับ เมื่อเราใช้ไปนานๆเนี่ยก็จะไม่มีอาการแตกนะครับซึ่งในการติดแม่เหล็ก3ประเภทแรกนะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับก็คือขนาดของบานนะครับว่าขนาดเนี่ยมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับซึ่งก็จะส่งผลโดยตรงต่อจำนวนนะครับของแม่เหล็กที่เราจะติดนะครับอย่างเช่นแม่เหล็กบานใหญ่มากนะครับทาง VR-PRO เองนะครับก็จะมีมาตรฐานในการติดนะครับว่าจะต้องติดที่ระยะความห่างกี่เซนนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นของมาตรฐานของ VR-PRO นะครับ สำหรับประเภทที่4นะครับก็คือแม่เหล็กเส้นนะครับเจ้าแม่เหล็กเส้นเนี่ยครับจะใช้ในการประกอบมุ้งจีบเป็นหลักนะครับซึ่งจะมีขนาดอยู่2ขนาดนะครับ ในการเลือกใช้เนี่ยจะเลือกใช้ ขนาดเล็กสำหรับมุ้งจีบหน้าต่างขนาดใหญ่สำหรับมุ้งจีบประตูนะครับ ซึ่งในเรื่องเกี่ยวกับแม่เหล็กเองนะครับหาก เกิดความเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นแตกหรือว่าดูดแน่นไม่แน่นนะครับ ในส่วนของ VR-PRO เองนะครับเราได้ทำคลิปไว้ให้ลูกค้าดูนะครับเพื่อสามารถที่จะซ่อมแซมหรือว่าแก้ไขได้เองนะครับสามารถไปลองดูในคลิปได้นะครับหากมีคำถามนะครับหรืออยากแนะนำให้เราทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังสนใจในเรื่องราวของมุ้งลวดนะครับสามารถติดตามความรู้และสาระดีๆได้จากมุ้งลวด VR-PRO นะครับผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel นะครับ VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เราขอบคุณครับ